ส่องพระยอดนิยม เริ่มด้วยพระร่วงยืนประทานพร หลังลายผ้าพิมพ์ใหญ่กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี เนื้อตะกั่วสนิมแดงแบบลูกว่า ส่องซึ้งตาตรึงใจตัวจริง ศิลปะบายยุคขอมเรืองอำนาจอายุ 700-800 ปี สวยสมบูรณ์ไม่อุดไม่ซ่อม สมัยก่อนอยู่ในรังจิรพรชัยใบทอง หรือหนุ่มใบทองสุโขทัย เจ้ากรมพระกรุพระเก่า ไม่รู้ป่านนี้ใครนิมนต์ไปหรือยัง ขอย้อนรำลึกให้หายคิดถึงซะหน่อย ใครอยากมีวาสนามหาอำนาจต้องมีติดกาย ถัดมาพระสามภูมิเดียว ตรีกาย กรุวัดปืนลพบุรี เนื้อชินตะกั่วสนิมแดง อายุไม่ต่ำกว่า 700 ปี แม้สภาพจะผ่านการใช้มาบ้าง แต่มีน้อยและหายาก พักมรดกไทย ฝากโชว์เป็นวิทยาทานวัดปืนเป็นวัดเก่าและวัดร้างของลพบุรี ไม่มีประวัติการสร้างแน่ชัด กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมื่อพ.ศ. 2479 อยู่ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีพระเครื่องแตกกรุจำนวนมาก ทั้งพระหูยาน พระนาคปรก และพระพิมพ์อื่นๆมากมาย พุทธคุณสุดยอดคงกระพันชาตรี มหาอำนาจบารมี พระปิดตาพิมพ์หลังแบบหลังพระ หลวงพ่อเฮียง วัดป่าจังหวัดชลบุรี ปี 2496 บรรจุกริ่งสาริกาผสมผงแท่งมหาเสน่ห์ หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัน ที่คหบดีใหญ่ไปถวายให้สร้างปี 2495 มีบันทึกของวัดป่าชัดเจน บูชาสบายใจ คล้องเดี่ยวเที่ยวได้ทั่วโลก ถูกยุคถูกพิมพ์ถูกพ.ศ.ไม่ต้องผจญภัย สายนี้เล่นไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย เสียงขี้คุยมีเยอะ รู้จริงไม่กี่คน คนจะขายมักเล่านิทานไปเรื่อย คิดจะเช่าหาพึงระวังไว้เลย เดี๋ยวเจ็บตัวเสียตังค์ด้วยความปรารถนาดี พระพิมพ์หลวงพ่อปานทรงครุฑปี 2537 หนึ่งในของดีหลวงพ่อโทน วัดเขาน้อยคีรีวัน สร้างพิถีพิถันงดงามคมลึกมวลสารจัดจ้านดีนัก ใส่เส้นเกศาหลวงพ่อเพิ่มพลังขลังขึ้นเอกอุ แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมยอดเยี่ยม และมีน้อยใครๆก็เสาะหา พระซุ้มกอเงินล้าน พระครูอาคมสิทธิสุนทรหรือวิชัย วัดสันติวิหารจังหวัดสระบุรี ปี 2558 นับวันยิ่งสูงค่ากดพิมพ์งดงาม คลุกเคล้ามวลสารศักดิ์สิทธิ์ มโหฬาร สายเขมรสายพม่า ลาว ฝังตะกรุดจานมือ ทวีความขลัง ชุดกฐิน ตะกรุดเงิน สัตตะทองแดง คล้องแล้วบันดาลร่ำรวยดีนัก พระสมเด็จหลังยันพระปาติโมกข์สี่แถว หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม หรือวัดบ้านแค สร้างในปี 2518 หลวงพ่อเมตตาปลุกเสกเดี่ยว1พรรษาหรือ1ไตรมาส นำเข้าพิธีสวดปาติโมกข์ของวัดโฆสิตารามทุกวัน พุทธคุณโชคลาภเมตตามหานิยม เจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยครบเครื่อง พญาเต่าเรือน วัดหนองพังตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สร้างด้วยเนื้อตะกั่วผสมตะกั่วสนิมแดงแบบก้อนขนมครกที่บรรพชนเมืองกาญเตรียมไว้สร้างพระท่ากระดานสมัยอู่ทอง หนึ่งในเบญจภาคีฝ่ายอิทธิฤทธิ์ของเก่าแท้ หลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะนำไปสร้างพระท่ากระดานของท่านและพระเนื้อชิน ดังนั้นพระรุ่นนี้จึงเอกอุรอบด้าน ผ่านพุทธาภิเษกชัยมังคลาภิเษกโดยหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง เป็นประธานในพิธีและร่วมอธิษฐานจิตร่วมกับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อลำไยวัดทุ่ง ลาดย่า หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อสวัยวัดปรีดาราม หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อพูนทรัพย์วัดอ่างศิลาเป็นต้น อานุภาพครอบจักรวาลมหาอำนาจบารมีกันคุณไสยคุณผีได้สารพัด